สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ศึกกระทิงปูนนะครับหงแดงเปิดศึกผีแดงแย่งตัวปีกดาวรุ่งเรอัลเบติสเสริมทัพ เอสอาริโอเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังประเทศสเปนนะครับออกมาประโคมข่าวว่า ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเมซุสโรดริเกซปีกดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของเรอัลเบติสในช่วงตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โรดริเกซนะครับถนัดในการเล่นทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายโดยระเบิดฟอร์มทำไป3ประตูและแอสซิสต์4ลูกจากการลงเล่นรวมทุกรายการ31เกมให้กับเรอัลเบติสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่สุดของวงการลูกหนังแดนกระทิงดุ ลิเวอร์พูลของอาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์ ต้องการนักเตะริมเส้นเพิ่มเติมหลังจากช่วงที่ผ่านมาพึ่งพาโมเมดซาลาห์และหลุยส์ดิอาซมากจนเกินไปโดยเฉพาะยิ่งรายหลังที่อนาคตไม่แน่นอนซึ่งทำให้โรดริเกซเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกพิจารณาขณะที่แมนยูของเทรนเนอร์รูเบน อโมริมกำลังประสบปัญหาขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งปีกหลังจากเตรียมปล่อยแนวรุกส่วนเกินอย่างอันโตนี่ จาดันชันโชและมาคัส แรดฟอร์ดออกจากทีมแบบถาวรทำให้ต้องหาทางเลือกใหม่และโรดริเกซก็ถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ลิเวอร์พูลและแมนยูมีศักยภาพทางด้านการเงินมากพอในการทำให้เบติสยอมขายโรดริเกซออกจากสโมสรและการย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อพัฒนาฝีเท้าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับดาวเตะสเปนิชด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากลิเวอร์พูลและแมนยูแล้วบรรดาสโมสรร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลและเชลซีก็แสดงความสนใจในตัวโรดริเกซเช่นเดียวกันนะฮะ เดอะค็อปใจเย็นๆโรมาโน่เผยเหตุผลดีลเวียตส้มหงแดงล่าช้าฟันธงได้ชูเสื้ออย่างแน่นอน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีได้ชี้แจงถึงเหตุผลที่การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเกี่ยวกับการย้ายทีมของฟลอเรียนเวียตจอมทัพทีมชาติเยอรมนี ดูเหมือนจะมีความล่าช้านั้นเนื่องจากมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเล็กน้อยในเรื่องของค่าตัวที่ต้องสรุปร่วมกัน ก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะเปิดเพียงไม่กี่วันลิเวอร์พูลก็เร่งดำเนินการดึงตัวผู้เล่นรายใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างรวดเร็วโดยเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาจากเลเวอร์คูเซ่นเปิดตัวเป็นรายแรกไปแล้วขณะที่เวียสและมิลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธดูเหมือนจะกลายเป็นรายถัดไป ในกรณีของเวียตดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเนื่องจากมีจำนวนค่าตัวสูงถึง125ล้านปอนด์โดยมีรายงานมาว่าการเจรจาอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยและอาจยืดเยื้อไปจนถึงสัปดาห์หน้าแม้ว่าจะไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้ข้อตกลงนี้พังลงก็ตาม ปัจจุบันการเจรจาระหว่างเลเวอร์คูเซ่นกับลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไปซึ่งโรมาโน่ระบุว่าทั้งสองฝ่ายใกล้บรรลุข้อตกลงในโครงสร้างของดีลแล้วเหลือเพียงการเจรจารายละเอียดสุดท้ายซึ่งรวมถึงส่วนเสริมและโบนัสต่างๆที่สำคัญเท่านั้น กูรูเลือกมักกะโรนีกล่าวว่าลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นยังคงเจรจาโครงสร้างข้อตกลงและวิธีการจ่ายเงินและจ่ายโบนัสเช่นการผ่านเข้าเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการชนะแชมป์ลีกหรืออะไรอื่นๆหากผู้เล่นต้องการย้ายไปยังสโมสรคุณก็แค่รอ สุดท้ายโรมาโน่รายงานให้สาวกเดอะค็อปได้สบายใจด้วยว่าความรู้สึกของผมคือเวียตและเคอร์เกตจะย้ายไปลิเวอร์พูลผมมองในแง่ดีว่านักเตะทั้งสองคนจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลหลังจากปิดดีลเวียสและเคอร์เกตได้แล้วมีรายงานว่าเป้าหมายต่อไปของพวกเขาคือกองหน้าหมายเลข 9 ที่จะมาทดแทนดาร์วิน นูเญซและดิโกโจต้าซึ่งหงแดงมีตัวเลือกหลายรายที่อยู่ในข่ายพิจารณา สไตล์เดียวกันเฮสกีชี้หงแดงเหมือนได้คูตินโญ่คนใหม่หากปิดดีลเวียตสำเร็จ อีเมลเฮสกีนะครับอดีตกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลมองว่าพลพรรคหงแดงเหมือนได้ตัวฟิลิเป้คูตินโญ่อดีตเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิลกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งหากคว้าฟลอเรนเวียตจอมทัพทีมชาติเยอรมันจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปร่วมทีมได้สำเร็จ หากไม่มีอะไรผิดพลาดเวียตจะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยสถิติค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษซึ่งเฮสกีก็เชื่อว่าดาวเตะในวัย 22 ปีจะทำให้แฟนบอลหงแดงนึกถึงอดีตผู้เล่นจอมเทคนิคอย่างคูตินโญ่อย่างแน่นอน เฮสกีกล่าวว่าเมื่อมองดูนักเตะโดยทั่วไปคุณมักรู้สึกถูกดึงดูดไปยังผู้เล่นที่เคยสร้างความประทับใจไว้เช่นนักเตะในเสื้อลิเวอร์พูลสำหรับผมคือคูตินโญ่และเวียสมีความสามารถในการครอบครองบอลหมุนตัวได้อย่างคล่องแคล่วและยิงประตูได้อย่างน่าทึ่งไม่ใช่แค่การเตะบอลให้เข้าประตูเท่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกสโมสรและแฟนบอลต่างปรารถนาเขาสามารถเล่นได้ในตำแหน่งหมายเลข 10 หรือ false nine ซึ่งเราเห็นสโมสรอื่นๆใช้แทคติกแบบนี้มาแล้วลิเวอร์พูลเองก็มีปีกที่ยืนสูงบนริมเส้นซึ่งถือได้ว่าทำได้ดีแต่ผู้เล่นอย่างฟลอเรนเวียตสามารถมอบมิติใหม่ให้กับทีมเขาเป็นนักเตะที่คาดเดาได้ยากบางครั้งทีมอาจต้องการนักเตะที่สามารถกระชากกองหลังออกไปจากตำแหน่งโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาหมายเลข 9 ผู้เล่นที่ทำให้กองหลังต้องลังเลว่าจะเข้าประทะดีหรือไม่ ผู้เล่นหมายเลข10สไตล์นี้สามารถเสริมประสิทธิภาพให้กับทีมได้ดีโดยเฉพาะในบทบาทอิสระที่เขาดูจะถนัดและมั่นใจที่สุดการทำธุรกิจด้วยงบประมาณกว่า100ล้านปอนด์ไม่ใช่เรื่องง่ายหลายสโมสรเลือกทำข้อตกลงในช่วงใกล้ปิดตลาดการซื้อขายนักเตะแต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลการวางแผนล่วงหน้าแบบนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความตั้งใจของทั้งทีมบริหารและผู้เล่น เฮสกีกล่าวต่อว่าเวียสเองดูเหมือนจะอยากท้าทายตัวเองในลีกใหม่ซึ่งถือเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกการได้เห็นเพื่อนร่วมชาติย้ายมาและประสบความสำเร็จคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาได้ไม่น้อยความสามารถของเจอร์เก้นคล็อปในการสื่อสารวิสัยทัศน์และสร้างโปรเจกต์ที่ชัดเจนสำหรับผู้เล่นก็เป็นส่วนสำคัญเขาสามารถขายแนวทางและทิศทางของสโมสรให้ชัดเจนจนผู้เล่นรู้สึกถึงบทบาทที่พวกเขาจะได้มีส่วนร่วม ขณะเดียวกันเฮสกีแสดงความคิดเห็นถึงการเปลี่ยนโฉมแนวรุกลิเวอร์พูลด้วยว่าผมจะเก็บโคดี้กัปโปเอาไว้เพราะในฤดูกาลที่มีเกมการแข่งขันเยอะคุณต้องมีทีมขนาดใหญ่กัปโปทำประตูสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกมาได้คุณไม่สามารถฝากความหวังไว้กับเพียงโมเมดซาลาห์คนเดียวหากไม่มีซาดิโอมาเน่และโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วกัปโปต้องได้รับโอกาสในการก้าวขึ้นมา สำหรับลุยดิอาร์ตผมอยากเห็นเขาอยู่ต่อแต่อะไรคือราคาที่เหมาะสมโดยวัย 28 ปีสถานการณ์ของเขาอาจทำให้ทีมต้องตัดสินใจหากได้รับข้อเสนอที่ดีแล้วนำไปลงทุนในตลาดก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้อย่างไรก็ตามดีอาร์ตคือผู้เล่นแนวรุกไม่กี่คนที่สามารถวิ่งทะลุแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม ดาร์วิน นูเญซก็ถือเป็นอีกคนหนึ่งที่หลายคนจับตามองเขาจำเป็นต้องได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแม้ตอนนี้เขาอาจไม่ค่อยได้รับบทบาทมากนักในทีมลิเวอร์พูลแต่เขาก็เป็นนักเตะที่ทุ่มเทและทำงานหนักเสมอแต่สำหรับกองหน้ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้ สุดท้ายเฮดกีแสดงทัศนะถึงการลุ้นแชมป์ปีหน้าว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์มีศักยภาพที่จะท้าชิงในฤดูกาลหน้าและเชลซีควรได้รับการพิจารณาด้วยเชลซีทีมนี้มีองค์ประกอบที่น่าสนใจโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นอายุน้อยที่เป็นแกนหลักแม้ว่าจะยังขาดความสม่ำเสมอแต่ถ้าพวกเขาสามารถพัฒนาได้เชลซีก็มีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการแย่งแชมป์การท้าทายกันระหว่าง4ทีมใหญ่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับลีกแทนที่จะเห็นทีมใดทีมหนึ่งครอบครองทุกอย่างผมเชื่อว่าการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างทีมชั้นนำจะเป็นผลดีต่อพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแม้จะมีความไม่แน่นอนในบางจุดแต่การมีกุนซืออย่างเป๊ปกัวเดียล่าก็ยังคงสามารถรักษาความแข็งแกร่งได้หากพวกเขาลดปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บฤดูกาลหน้าก็อาจจะมั่นคงยิ่งขึ้นส่วนอาร์เซนอลมีฤดูกาลที่โดดเด่นแต่พวกเขายังขาดศูนย์หน้าที่มีประสิทธิภาพสูงและจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตามมิเกล อาร์เตต้าก็ได้สร้างทีมที่มีความพร้อมสูงในการแข่งขันไว้แล้วผมคิดว่าทุกทีมต่างมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลหน้าและความสูสีระหว่างทีมจะส่งผลให้การแข่งขันของลีกดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวงการฟุตบอลโดยรวมเฮสกีกล่าวทิ้งท้าย คล็อปบินตรงถึงเอสโตเนียประกาศหนุนคลาวานศิษย์รักเต็มตัวชิงเก้าอี้ประธานสมาคมฟุตบอล เซอร์ไพรส์ใหญ่เจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตกุนซือลิเวอร์พูลได้บินตรงถึงประเทศเอสโตเนียสร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังอย่างมากเมื่อเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือผู้เป็นที่รักของลิเวอร์พูลถูกพบว่าได้เดินทางถึงกรุงทาลินประเทศเอสโตเนียเพื่อผนึกกำลังและประกาศจุดยืนสนับสนุนราน่าคาวานอดีตปะการังศิษย์รักของเขาอย่างเต็มตัวในการลงชิงชัยตำแหน่งประธานสมาคมฟุตบอลเอสโตเนียที่กำลังจะมาถึง การปรากฏตัวของเจอร์เก้นคล็อปในเสื้อทีมคลาวานถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงความเชื่อมั่นที่เขามีต่ออดีตลูกทีมในวัย 39 ปีโดยเขากล่าวอย่างหนักแน่นว่าผมมาที่นี่เพราะผมเชื่อมั่นว่าคุณคลาวานสามารถช่วยวงการฟุตบอลได้จริงถ้าผมมีข้อสงสัยใดๆผมคงไม่มานั่งอยู่ที่นี่ คลาวานอดีตเซนเตอร์แบ็กขวัญใจเดอะคลับซึ่งเป็นที่จดจำจากบุคลิกที่ถ่อมตนเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นมืออาชีพได้ประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานสมาคมหลังแขวนสตั๊ดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วโดยวิสัยทัศน์สุดท้าทายที่จะผลักดันเอสโตเนียให้ติด 50 อันดับแรกของชาติฟุตบอลโลกภายในปี 2033 โดยจะต้องลงสู้ศึกเลือกตั้งกับไอบรานส์โอบลักประธานคนปัจจุบันในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างศิษย์รักกับอาจารย์คู่นี้สะท้อนถึงคำพูดของคลาวานที่เคยยกย่องเจอเก้นคล็อปเสมอมา เจอเก้นกับเสน่ห์ของเขาด้วยสไตล์การโค้ชการประชุมทีมวิธีที่เขาสามารถกระตุ้นผู้เล่นได้และเมื่อถึงเวลาที่ยากลำบากเขาสามารถพูดคุยเพื่อให้คุณดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเองออกมาได้2 ปีนั้นผมได้ซึมซับอะไรหลายอย่างจริงๆการเดินทางมาของเจอเก้นคล็อปในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับคลาวานแต่ยังสร้างความสนใจจากสื่อทั่วโลกถึงการเลือกตั้งประธานสมาคมฟุตบอลเอสโตเนียที่บัดนี้ได้กลายเป็นที่จับตามองอย่างไม่เคยมีมาก่อน ด่วนหงแดงดิวยักษ์งานเข้าอดีตต้นสังกัดเวียตเตรียมฟ้องร้องเรียกส่วนแบ่งค่าตัวมหาศาล ดิวประวัติศาสตร์สะดุดลิเวอร์พูลจ่อปิดดีลฟลอเรนเวียตด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง150 ล้านยูโรแต่เจออุปสรรคใหญ่ ดูเหมือนว่าดีลประวัติศาสตร์ที่ลิเวอร์พูลก็ไรจะคว้าตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากเบอร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวที่อาจสูงถึง150 ล้านยูโร จะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเมื่อมีรายงานว่า FC โคโลนอดีตต้นสังกัดในวันเด็กของเวียตเตรียมเดินหน้าทางกฎหมายเต็มรูปแบบเพื่อเรียกร้องส่วนแบ่งค่าตัวก้อนโตจากมหากาพย์การย้ายทีมครั้งนี้ ชนวนเหตุของความขัดแย้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ที่เวียตในวัย 16 ปีย้ายจากโคโลนไปร่วมทัพเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวเพียงแค่ 300,000 ยูโรซึ่งในเวลานั้นก็ถือได้ว่าเป็นการทำลายข้อตกลงสุภาพบุรุษระหว่างสโมสรในภูมิภาคที่ไม่ซื้อนักเตะเยาวชนของกันและกันสร้างความบาดหมางที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งในวันนี้ ล่าสุดวอร์เนอร์วูฟประธานสโมสร FC โคโลนได้ออกมาประกาศกร้าวผ่านเรดิโอโคโลนอย่างชัดเจนว่า แน่นอนเรากำลังพิจารณาเรื่องนี้เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์ได้รับอะไรแล้วเราจะสู้เพื่อมันยิ่งลิเวอร์พูลเต็มใจจ่ายสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับเรา ตามกฎค่าชดเชยการฝึกอบรมของฟีฟ่า 5% ของค่าตัวในการย้ายทีม กรณีนี้ ที่จะต้องจ่ายให้กับโคโลนอยู่ที่ 7.5 ล้านยูโร จะต้องถูกจัดสรรให้สโมสรที่ฝึกสอนนักเตะระหว่างอายุ 12 ถึง 23 ปีซึ่งโคโลนได้ดูแลเวียสมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบและอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวถึงเกือบ 5 ปีทำให้พวกเขามีสิทธิ์ได้เงินส่วนแบ่งก้อนนี้อย่างเต็มที่ แหล่งข่าวระบุว่าโคโลนจะยื่นเรื่องผ่านฟีฟ่าคองเกรสเฮาส์เพื่อให้ได้ส่วนแบ่งสูงสุดเท่าที่จะทำได้โดยจะหยิบยกประเด็นที่ว่าเวียตก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นอาชีพเต็มตัวและติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อยมาเป็นข้อต่อสู้ การย้ายทีมของฟลอเรียนเวียตไปยังลิเวอร์พูลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวมหาศาลในสนามแต่ได้กลายเป็นมหากาพย์ทางกฎหมายนอกสนามที่ต้องจับตากันแบบห้ามกระพริบตา ผลงานดีทั้งคู่ลิเวอร์พูลเล็งอิซักเอเกติเกหากปล่อยนูนเยส เดวิดออสตีนนะครับนักข่าวคนดังจาก The Atlantic เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะหันไปให้ความสนใจอเล็กซานเดอร์อิชักหัวหอกนิวคาสเซิลและฮูโกเอเกติเกกองหน้าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหากปล่อยดาร์วินนูเยสออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นูนเยสมีโอกาสสูงนะครับที่จะต้องอำลาลิเวอร์พูลหลังทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี 2022 และมีรายงานมาว่าสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียก็พร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดหน้าร้อนนี้ ออสตินเปิดเผยผ่าน The Atlantic FC Podcast ว่าอนาคตของดาร์วินเยสถูกพูดถึงอย่างมากมันมีโอกาสที่เขาจะลาทีมผมคิดว่าความคาดหวังก็คือเขาจะถูกขายและดังนั้นเราอาจจะได้เห็นใครสักคนเข้ามาในตำแหน่งนั้น ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ชอบอเล็กซานเดอร์อิซักและมีการชื่นชอบนักเตะอย่างฮูโกเอเกติเก ก็ต้องมีการตัดสินใจและผมก็แน่ใจว่าลิเวอร์พูลกำลังคิดเรื่องนี้อยู่จะมีทั้งเลือกมากมายไม่ต้องสงสัยเลยหากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นออสตินกล่าว โดยผลงานของอิซัก นูนเยสและเอกิติเกในฤดูกาลที่ผ่านมามีดังนี้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับลงเล่นไป42เกมซัดไป27ประตูกับอีก6แอสซิสต์ดาวินนูนเยสลงเล่นไป47เกมซัดไป7ประตูกับอีก7แอสซิสต์ส่วนฮูโก้เอกิติเกลงเล่น48เกมซัดไป22ประตูกับอีก12แอสซิสต์นะครับ อดีตข้างเตือนอาร์เนอร์สล็อตอย่าดึงสตีเวนเจอราร์ดมาเป็นผู้ช่วยซันเดอร์เวสเตอร์เวลนะครับอดีตนายด่านหงแดงลิเวอร์พูลก็ออกมาเตือนอาร์เนอร์สล็อตว่าอย่าพยายามหาทางดึงสตีเวนเจอราร์ดตำนานคนดังของถิ่นแอนฟิลด์มาร่วมทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อนำทีมลุยศึกฤดูกาลใหม่เพราะเชื่อว่ามาริโน พูซิชจะเหมาะสมมากกว่าแน่นอน จากการรายงานของ Sport Witness เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน หลังจากที่จอห์นไฮติงกาหนึ่งในผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตได้ตัดสินใจโบกมือลาลิเวอร์พูลไปคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในฐานะนายใหญ่ส่งผลให้กุนซือชาวดัตช์ต้องมองหาผู้ช่วยคนใหม่มาทำหน้าที่แทนซึ่งก็มีหลายแคนดิเดตโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นมาริโน พูซิช เอเตียนสไรเน่ เดอะเคาหรือแม้แต่สตีเวนเจอราร์ด ซันเดอร์เวสเซเวลกล่าวว่าผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมให้ความเคารพอาร์เนอร์สล็อตนะเขาคือเบอร์1ส่วนซิปเก้คือเบอร์2แต่เมื่อเบอร์3จากไปเขาก็ต้องหาคนมาแทนแน่ๆและผมเห็นว่ามีข่าวเรื่องสตีเวนเจอราร์ดซึ่งผมมองว่ามันไม่เหมาะสมเขาคือคนดังระดับโลกหากเขามาอยู่ในทีมงานเขาจะถูกจับจ้องและเล่นงานได้ง่ายจากทุกทิศทุกทาง แต่สิ่งที่ผมเคยเห็นมาก่อนคือมาริโน พูซิชเขาทำงานกับอาร์เนอร์มาแล้วที่เฟเยนูร์ดและมันก็ยอดเยี่ยมเอามากๆผมว่านี่คือตัวเลือกที่เหมาะเจาะที่สุดแล้วล่ะ ทั้งนี้ในส่วนของเอเตียนสไตรเน่มีข่าวว่าเขาจะเข้ามาร่วมงานทีมงานสตาฟโค้ชแน่นอนอยู่แล้วรอแค่เวลาการติดต่อเนื่องจากว่าซัมเมอร์ที่แล้วอาร์เนอร์สล็อตก็จะดึงเขาเข้ามาทำงานด้วยแต่ติดเรื่องใบอนุญาตทำงานแต่ปีนี้คงไม่มีปัญหาในส่วนของมาริโน พูซิชตอนนี้ก็ไม่ได้คุมทีมชัคตาร์โดเนตอีกแล้วโอกาสมีมากที่จะมาร่วมงานกับอาร์เนอร์สล็อตอีกครั้งที่ลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 6 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ